Marmilk Channel.
Jobs. Listen, read, and trace. Teacher. Student. Postman. Farmer. Cook. Doctor.
Jobs หมายถึงงานนะคะ มาดูที่งานแรกก่อน Teacher Teacher แปลว่าคุณครูนะคะ โอเค นักเรียนดูรูปภาพนี้นะคะ มีไก่ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือชาวนาชาวสวน ชาวไร่นะคะ หรือเลี้ยงสัตว์นะคะ เราเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า farmer นะคะ farmer ออกเสียงพร้อมกันค่ะ farmer farmer แปลว่าชาวคนที่ทำเกี่ยวกับสวนกับเลี้ยงสัตว์นะคะ ต่อไปอันนี้อาชีพอะไรคะ นักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ เขากำลังชิมอาหารอยู่ โอเค อาชีพนี้คือคนทำอาหารนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากุ๊กนะคะ กุ๊กทำอาหาร ภาษาอังกฤษเรียกว่า cook นะคะ cook หมายถึงคนทำอาหารนะคะ รูปภาพถัดมา รูปภาพนี้คือ อาชีพอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ ในรูปภาพคือนักเรียนนะคะ นักเรียนภาษาอังกฤษ เรียกว่า student student ออกเสียงพร้อมกันนะคะ student แปลว่านักเรียนค่ะ รูปภาพนี้คืออาชีพอะไรคะนักเรียน เห็นเขาใส่อะไรสักอย่างไปในตู้สีแดงนะคะ รูปภาพนี้คืออาชีพบุรุษไปรษณีย์นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า postman postman นะคะ แปลว่าบุรุษไปรษณีย์ค่ะ นักเรียนดูรูปภาพนี้นะคะ รูปภาพนี้คืออาชีพอะไรคะนักเรียน รูปภาพนี้นะคะ อาชีพคุณหมอนั่นเองนะคะ คุณหมอภาษาอังกฤษเรียกว่า doctor นะคะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ doctor นะคะ doctor แปลว่าหมอนะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบบทเรียนเรื่อง jobs นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
Please subscribe for video.